หุรังวาสะเคสุวายังรัตตานังปณนีนานโนสมังอิตาทากะเตนอิตามปิพุธเตรัตตานังปณนิตัง นาสาเจนาสุวันติโหตุขยางวิราคังอมาตังปณิีตยะธาจักขสักยมุนีสมาหิโตนาเตนาธรรมนาสัมมังติเกนจิธรรมปิธรรมเมรตานังปานิตังนาสาเจนาสุวันติโหตุ ตาเสโทปริวนาเยสุจิงสุมาธิมานันดาริกานยมอุสมาทินาเตนะสมุนวิจติธรรมปิธรรมเมพระตานางบาีตังเอเตนะสาเจน โหอันตุเยปุวคาลาอัตสัตังปัสสัทอาจารปริเอตานิโยคานิโหติเตทกตินายาสุขตาสสาวกานเตสุทินนานิมหพลานิอิธามิสังเครัตนัง ตังเอเตนะสาเจนะสุวันติโหนตุสุปโยตามนะสาธารมิณิกามิโนโกตมัสสนามิเตปาติปัตตาอมาตังราธามุธานิพุติงพุนชมาน อิทามปิสังเครตานังบันิตังเอเตนเจนะสุวันติอันตุกินังผูรานังนาวันังวิราตจิตายติเกบวาสมิงเตกินาพีอวิโรณิฉันธานิพันติธทรายทายาม โกอิทามปิสังเครตานังปณีตังเตนะสัจเจนะสุวันติโหตุ